สวัสดีค่ะ พบกับรายการพิพิธนารักษ์ ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของการเปิดจำหน่ายจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกสมมงคล มีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ค่ะ กดบัตรคิว กรอกรายละเอียดและจำนวนเหรียญที่ต้องการ นั่งรอเรียกคิว รับเหรียญกับเจ้าหน้าที่ ชำระเงินและตรวจสอบเหรียญให้เรียบร้อย และสำหรับท่านที่สนใจเหรียญที่ระลึกสมมงคล สามารถ walk in เข้ามาซื้อณร้านจำหน่ายเหรียญที่ระลึกได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอ๋นะคะ อยู่เทเวศเนี่ยค่ะ พอดีว่ามาซื้อเหรียญใหม่สมมงคลเนี่ยค่ะ เพิ่งออกวันนี้วันแรก อ๋อ มาตอนประมาณแปดโมงค่ะ แล้วก็เขาเพิ่งเปิดซื้อ ก็ซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็จับบัตรคิว กดคิวที่ตู้ คิวที่ยี่สิบแปดค่ะ ค่ะ แต่ก็รอไม่นาน เจ้าหน้าที่ก็บริการดี
ทำไมถึงสนใจจะเก็บเหรียญสมมงคล
อ๋อ อันนี้เป็นแบบว่าเป็นเหรียญวาระใหม่ เทียบเท่า รอหนึ่งกับรอสิบค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะ
ทราบข่าวประชาสัมพันธ์จากช่องทางไหนอะ
เอ่อ จากทางเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์ แล้วก็จากเอ่อใน Google ด้วยทีวีก็ออกค่ะ
วันนี้ได้เหรียญอะไรไปบ้างคะ
ค่ะ ก็มาซื้อทุกเหรียญเลยค่ะ ยกเว้นทองคำ <laughs> ค่ะ
ชื่อบุญชูสุวรรณสิงห์จ้ะมาแลกเหรียญที่ระลึกกับเหรียญมีสองแบบอะลูกเรียกไม่ถูกเหรียญสมะสมะมงคลมาจากวงสว่างลูก
วันนี้มีได้เหรียญอะไรไปบ้างคะ
ก็ได้ไปทั้งหมดนะครับยกเว้นเหรียญทองคำเพราะตังลุงไม่มีถึง
ทำไมถึงเก็บเหรียญสมมงคล
ลุงสะสมมาตั้งแต่เหรียญสมเด็จราชินีเมื่อปีสองห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะอันละห้าอันละหกร้อยบาทนะแล้วก็เก็บมาเรื่อยๆของรัชกาลที่เก้า สามสิบกว่าเหรียญนะลูกแล้วเหรียญรัชกาลที่สิบนี่ก็ออกมาใหม่สามสี่เหรียญนะลูกก็เก็บมาตลอดนะลุงสะสมมาแต่ตอนที่ทำงานอดีตลุงเป็นหัวหน้าไปรษณีย์สำเสนในจ้ะอดีตประมาณประมาณสองโมงมาถึงที่นี่ลูกสะดวกมากลูก ทุกทีมันต้องเข้าคิวนานนะลูกมาแต่ดึกเลยแต่คราวนี้มา มาสายหน่อยใส่บาตรเรียบร้อยก่อน
ชื่อประยูนครับ
ค่ะ มาจากไหนคะ
มาจากเซนหลุยฮะเซนหลุยซอยสามครับ
ค่ะ วันนี้มาซื้อเหรียญอะไรคะ
เหรียญกระสาบที่ระลึกฮะ มาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเลย รอถึงแปดโมงครึ่งรอหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ได้เหรียญอะไรไปบ้างคะวันนี้
ก็มีเหรียญเงินขัดเงา แล้วก็เหรียญเงินธรรมดา แล้วยังมีพวกเอ่อเหรียญ ยี่สิบบาทขัดเงา
ค่ะ
แล้วก็ยี่สิบบาทธรรมดา
ค่ะ ทำไมถึงเลือกสะสมเหรียญวาระนี้อะคะ
โอ้ผมสะสมเหรียญมาตั้งแต่ นานแล้วฮะยี่สิบปีได้
ค่ะ
ครับ
นี่ทราบข่าวว่ามีแลกเหรียญสมมงคลจากช่องทางไหน
ที่ที่ที่ทางโทรศัพท์ครับ
ทางโทรโทรศัพท์
อ่าครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ
เอ่อสวรักษ์เกาเตะค่ะ
ค่ะ
เหรียญที่ระลึกกระสาบค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ในวาระที่ ที่เป็นของรอสิบกับรัชกาลที่หนึ่งอะค่ะ มารอตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ มาจากจังหวัดปทุมค่ะ ตื่นตีสี่ <laughs> จากจากใน Google ค่ะ ค่ะ เหรียญยี่สิบอะค่ะ ชนิดธรรมดานะคะ ก็เหรียญกระสาบที่ระลึกอะค่ะ เก็บไว้ให้ลูกสาวค่ะ
ที่สะสมเหรียญด้วยไหมคะ
สะสมค่ะ เพราะว่ามีความชื่นชอบและก็จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ค่ะ แล้วก็มันมีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ในเมื่อถึงวาระโอกาสที่สำคัญเนี่ยเราก็ควรจะเก็บไว้ให้ลูกหลานนะคะ เอาไว้เขาจะได้นะคะเห็นคุณค่านะคะของเงินเงินทองแล้วก็ เป็น เป็นที่ระลึกนะคะ ค่ะ
ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
กิติพัฒน์พิพัฒน์พัฒนานนท์แลกเหรียญที่ระลึกแลกเหรียญ เอ่อแลกเหรียญยี่สิบบาท แล้วก็เหรียญขัดเงา อ๋ออยู่กรุงเทพบางกอกน้อยนี่เอง มาตอนเก้าโมง
ทำไมถึงเลือกสะสมเหรียญวาระนี้คะ
อ๋อผมสะสมเหรียญเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
เหรียญนี้เป็นเหรียญลำดับที่เก้าสิบแปดของเหรียญยี่สิบบาท
ค่ะ
คือสะสมเหรียญเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ก็ต้องต้องต้องสะสมให้ครบทุกวาระไง
ค่ะ
เพราะเป็นนักสะสมเอาง่ายๆ
อันนี้ทราบข่าวการแลกเหรียญจากช่องทางไหนคะ
ของกรมธนารักษ์ที่เขาลงลงลงในเพจ ผู้สะสมครับ
อ๋อ
ชื่อว่าที่ร้อยตรีหญิงสายฝนพิพัฒนฉัตรค่ะ อดีตเป็นพนักงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ มาจากบ้านที่เพชรเกษมค่ะ
ค่ะ วันนี้มาแลกเหรียญอะไรคะ
สมามงคลใช่ไหมวันนี้ก็จะมีเหรียญหนึ่งพันห้าร้อยแล้วก็แบบขัดเงาสามร้อยแล้วก็ยี่สิบบาท เหรียญยี่สิบอะค่ะค่ะ
ทำไมถึงเลือกสะสมเหรียญวาระนี้
เราจะที่บ้านครอบครัวสามีและครอบครัวสะสมทุกแทบจะทุกรุ่นทุกแบบค่ะ มานาน สามสิบสี่สิบ ปีแล้วค่ะ ก็มีอะไรที่ออกมาใหม่ ก็จะติดตามไปเก็บรวบรวมสะสมไว้ ค่ะ
อันนี้ทราบข่าว ช่องทางการแลกจำหน่ายเหรียญ
ทางมือถือค่ะ ทางโทรศัพท์มือถือค่ะค่ะ
Uh, my name is Paul Penton. Uh, I'm from Canada, but I live in Phuket, Thailand, uh, and I'm a student here.
How do you know about this coin?
Uh, I saw this coin, uh, I saw an article in the Bangkok Post, and I thought, oh, this is a really interesting coin. It looks beautiful, and I thought uh, it would be a good um, souvenir, but also like investment.
Yeah.
Mhm.
Thank you.
Okay, no problem.
ชื่อดี้ครับผมชื่อเล่นมาแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกครับ
คุณพี่มาจากที่ไหนคะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ทำไมถึงเลือกสะสมเหรียญนี้อะคะ
อ๋อเก็บไว้เป็นสิริมงคลดีครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ว่าเป็นความความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมถือว่าถ้าอยู่ที่ผมก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับทำมาค้าขายดีครับอ๋อจำหน่ายจากแรกใช่ไหมครับ มาอยู่ที่นี่บ่อยๆครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับผู้ที่สนใจเหรียญสมมงคล สามารถจำหน่ายจ่ายแลกได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ณ หน่วยงานของกรมธนารักษ์ดังต่อไปนี้ค่ะ